กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเรานะครับ มาแล้วนะครับ เลขเด็ด งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับสองตัวบนตรงๆนะครับ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ให้ข้อมูลมานะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับ ให้สองตัวมานะครับ ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง หก สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม แปด หก แปด เก้า นะครับรอผลนะครับสามตัวนะครับ สามศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก เก้าศูนย์หก สามแปดหก ห้าแปดหก เจ็ดแปดหก นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปเสี่ยงโชคนะครับถ้าใจรักนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ อาจารย์ ตาผ้าขาวนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับ อาจารย์ตาผ้าขาวนะครับ สองสี่ห้า หกเจ็ดสาม สองสี่ห้า หกเจ็ดสาม อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลดีๆด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับท่านผู้ชมหนึ่งเมษายนนี้นะครับ เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับกราบสวัสดีครับ